ครับสวัสดีครับอ้าว ตอนนี้เราก็ผสมดิน เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยกองนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราก็จะ มาทำการปลูกกันนะครับ จะปลูกในกระถาง อ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับนะ กระถางดำนะครับ ก็จะเอาตัวกระถางเล็กรองก้นนะครับนะ เพื่อไม่ให้ดินยุบนะครับเพื่อไม่ต้นไม้รับดินยุบต้นไม้จะได้ไม่ยุบตามนะครับ อันนี้คือกระถางที่ผมปลูกนะครับ อันนี้อายุหนึ่งปีนะครับนะเป็น มะม่วงฟ้าลั่นนะครับ ปลูกในกระถางนะครับ ข้อดี ข้อดีอย่างไรรู้ไหมครับ รดน้ำแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเขาก็อยู่ได้ครับเขาก็ยังงามอยู่นะครับเห็นไหม นี่นะครับแตกยอดกำลังแตกยอดเลยนะครับ นี่รดน้ำแค่สัปดาห์ละครั้งเองนะครับถ้าเป็นกระถางเล็กก็ต้องรดบ่อยใช่ไหมครับนะถ้ารดวันเป็นวันนี่ยังไงประมาณนี้นะครับแต่นี่ไม่ต้องครับสัปดาห์ละครั้ง มันหายห่วงเรื่องเรื่องน้ำไม่ต้องกังวลนะครับ เขาก็อยู่ได้นะครับนะ อันนี้ผมเอาต้นพันธุ์มาปลูกนะครับเป็นโชคอนันต์นะครับนะโชคอนันต์นะครับจะจะลงกระถางยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับนะกระถางนี้นะครับ อ่าก่อนอื่น เสร็จแล้วพอลงกระถางแล้วจะราด ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผสม ผสมกับน้ำนะครับใน ในโบน้ำนี้นะครับ อ่าก่อนอื่นเราก็ต้องเอา ดินนะครับ เอาขุยมะพร้าวก่อนนี่ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ เราใช้รองก้นนะครับเพื่อให้น้ำเพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกนะครับนะ มะพร้าวรองก้นก่อนนะครับ ไปน้ำถ่ายเทได้สะดวกนะครับ รากจะได้ไม่เน่านะครับ แล้วก็เอาดิน ดินแต่กระถางเล็กนี้นะครับอ่าคว่ำลงไปเลยนะครับ เอาในกระถางนี้นะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับผมนะ เห็นไหมครับ ขยับขยับหน่อยนะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินนะครับใส่เสมอใส่เสมอกระถางนะครับนะ หยดไปครับ ใส่ดินให้เสมอกระถางเล็กที่เราใส่ไว้ตรงกลางนะครับเนี่ยอันนี้นะครับ อันนี้ดินปลูกนี่ผสม แบบสองส่วนขี้วัวสองส่วนดินสองส่วนนะครับนะ คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ แต่ดีนะ ถ้าเป็นการหมักมาก่อนก็จะดีนะครับอันนี้ไม่ได้หมักนะครับเอามาใช้เลยนะครับนะ การมาใช้เลยมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ก็ใช้ได้ครับผม นะครับเอาพอดินเสมอกระถางนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราก็แกะ ต้นพันธุ์ใส่ลงไปเลยนะครับ เอาถุงออกเลยครับผม และดินแตกนะครับ อ่า นี่นะครับผมนะต้นพันธุ์นะครับ ใส่ไปกระถางเลยครับผมอ่าวางลงบน เป็นสูงนิดนึงครับเอาดินออกหน่อยก็ได้ครับผมเอาออกหน่อย ครับเอาพอเสมอปากกระถางพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับตั้งตรงๆหน่อยนะครับ เป็นเข้าไปนะครับ วัสดุปลูกจะต้องให้ค่อนข้างโปร่งนะครับมีแกลบมีอะไรพวกนี้นะครับนะ รากจะได้เดินดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามีเศษฟางอะไรมาปิดบนหน่อยก็ดีนะครับเพื่อ จะได้รักษาความชื้นเอาไว้นะครับนะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะครับเดี๋ยวจะเอา นะครับ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่ไปหน่อยนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใช้น้ำเปล่าก็ได้ครับแต่นี่ก็ถ้ามีจุลินทรีย์ยิ่งดีนะครับ ไปหน่อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม อ่า ปลูกมะม่วงในกระถางก็ประมาณนี้นะครับนะวันหน้าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนกระถางใหญ่หรือลงตะกร้าใหญ่ก็เปลี่ยนได้ครับผม อันนี้เราเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับนะ เห็นไหมครับงามไหมครับนี่นะครับ มีแค่ปีเดียวนะครับนาโตขนาดนี้นะครับ ไงครับผมการปลูกต้นไม้ในกระถางวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ